เลือดเย็นระดับติดลบขั้วโลก โหดลึก โหดลึกถึงแกนจักรวาลอ่านทางไม่ถูกหลงทิศไปตามๆกันกับลีลา สวยประหารของไหมสิริกัญญา ตันสกุล กัปตันทีมหญิงค่ายส้มที่ชูธงส่งสัญญาณหน้าแนวรบ เบรกจังหวะติดดาบอภิปรายไม่ไว้วางใจพูดถึง พูดกันชัดถ้อยชัดคำ เรายินดีรอที่จะให้มีการ ปฏิบัติกวาดล้างขบวนการ call center จัดการสแกมเมอร์อย่างกระจ่างแจ้ง แลกเปลี่ยนประเด็นนี้นี่คือคุณไหมสิริกัญญาเจ้าของวาทกรรมก่อนหน้านี้นะครับ ไม่พบ อะไรที่ผิด จนจะนำไปสู่การซักฟอก นะครับ หรือแม้กระทั่งเอ่ยปากชมรัฐบาลอนุทินทำงานได้อย่างมีสมบูรณ์แบบในการไปประชุมเอเปกนะครับ รัฐบาลภูมิใจไทยมันมีอยู่สองส่วน ก่อนที่จะเข้ามาเป็นรัฐบาล นะครับ ตอนนั้นถูกโจมตีอย่างหนักเรื่องของคดีฮั้วสว ถูกโจมตีอย่างหนักเรื่องของเขากระโดง ถูกโจมตีเรื่องรันเวย์สนามบินส่วนตัวที่เขาใหญ่ หลังจากเข้ามารับตำแหน่ง ถูกโจมตีส่วนหนึ่งก็คือพรรคประชาชนแหละ มีเราจึงมีเทา ถูกโจมตีไปที่ คุณธรรมนัส ถูกโจมตีไปที่คุณชนภัทร สส พรรคกล้าธรรมนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คำว่าเลือดเย็น ถ้าสำหรับผมเนี่ย ผมมองว่าคุณไหมคงไม่เลือดเย็น สำหรับสิ่งที่เกิดก่อนเกิดรัฐบาล คุณไหมคงจะไม่เลือดเย็นกับสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากมีรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โอ ยู แร่หายาก แร่เอิร์ธ หรือแม้กระทั่ง การเรียกร้องมาตรการปราบ call center อย่างหนักจากพรรคประชาชน ถามหานายกอนุทิน เช้าเที่ยงเย็น จนทุกวันนี้ก็ยังถามหามาตรการปราบ call center ของภูมิใจไทยวันนี้คุณบอกว่าเรายินดีรอประชาชนรอไม่ได้ รอไม่ไหว เรายินดีรอที่จะมีการปฏิบัติการกวาดล้างขบวนการ call center จัดการสแกมเมอร์อย่างกระจ่างแจ้ง คุณจะใช้คำนี้นี่หมายความว่า รัฐบาลภูมิใจไทยต้องอยู่ เพื่อทำให้คุณมีกระแส อย่างนั้นผมถือว่าเลือดเย็นมากๆ